บ้านพักที่อังกฤษค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวสาวมุกดานรินทร์รักษ์ลือว่าคบกับหนุ่มนักบอลจริงหรือไม่สำหรับเรื่องราวนี้นะคะมุกดาเองวันก่อนก็ให้สัมภาษณ์ว่ามีคนคุยอยู่แล้วค่ะ ซึ่งหลายคนเองก็รอลุ้นค่ะว่าจะเป็นใคร แต่ฟังแล้วเนี่ยน่าจะไม่ใช่คู่จิ้นมาแรงอย่างหนุ่มเข้มหัสวีร์แน่นอนนะคะทำเอาแฟนคลับบ้านเข้มมุกเองเนี่ยเข้าไปถล่มคอมเมนต์ไอจีมุกดาหนักมากแหมบางคนก็บอกว่ามุกดาหลอกแฟนคลับ ที่ผ่านมาเธอแค่สร้างกระแสเรียกงานสินะ มุกดาไม่ชัดเจน บางก็ว่าไปต่างๆนานาแล้วค่ะ แต่งานนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าหลักฐานใหม่นี้ หลายคนเองบอกว่าหรือว่าเธอจริงๆแล้วกำลังจะแอบซุ่มคบกัน หรือว่าคุยกันกับหนุ่มเจชนาทิพย์เพราะว่าตอนนี้เองหลังจากที่หนุ่มเจเขาเป็นโสดก็หัวใจว่างอยู่ตลอดเลยละค่ะ ยังไม่ได้เปิดมีใครที่คุยเป็นจริงเป็นจัง ก็ทำเอาแฟนคลับเข้าไปถามกันรัวๆว่าสาวผู้โชคดีนั้นคือใคร เอาเป็นว่าเราก็คงต้องรอให้เวลาที่หนุ่มเจเขาจะมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ แต่ทว่าชาวเน็ตเองก็จับตามองกันกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ว่าสาวสวยมุกดาที่ก่อนหน้าเคยตกเป็นข่าวกับหนุ่มเจ ว่าหนุ่มเจนั้นได้มาเป็นแขกรับเชิญ แล้วก็ตามจีบในรายการที่สาวมุกดาเป็นพิธีกรหลังจากงานคู่ทั้งคนก็มักจะแซวกันผ่านทาง IG บ่อยๆ ลือสนั่นว่าเป็นหวานใจคนใหม่ด้วย เรื่องนี้คงต้องรอทั้งคู่เปิดเผยให้ฟังกันค่ะ